เหนื่อยไหมคะ ที่ต้องคอยตอบคำถาม หรือคอยอธิบายสิ่งที่ตัวคุณทำให้กับคนอื่นฟัง เพราะในหลาย ๆ ครั้งสิ่งที่เราตัดสินใจ เส้นทางที่เราเลือกเดิน มันมีคนหลายคนที่ไม่เข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ และเขาก็มักที่จะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันไร้สาระ มันไร้ค่า มันไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ถ้าหากวันนี้คุณเชื่อมั่นว่าเส้นทางที่คุณเลือกเดิน มันเป็นเส้นทางที่ดี ที่ถูกต้อง ก็ขอให้คุณจงเชื่อมั่นแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อสิ่งนั้นค่ะ เพราะคนเราอ่ะมีประสบการณ์หรือว่ามองเห็นอะไรที่แตกต่างกัน สิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเห็นไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะรู้หรือเห็นเหมือนเหมือนกันกับเรา เขาไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าเราทำอะไรอยู่ มีแค่ตัวเราเท่านั้นเองที่เข้าใจในคุณค่านั้น ที่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไร ถ้าหากว่าการตัดสินใจนั้น คุณเชื่อมั่นแล้วว่ามันเป็นทางที่ใช่ ทางที่ถูกต้อง ก็จงยึดมั่นและซื่อสัตย์ต่อมัน ซื่อสัตย์ต่อเสียงหัวใจของตัวคุณเอง ไม่จำเป็นเลยที่ต้องพยายามอธิบายให้ใครฟัง เพราะถึงอธิบายยังไง เขาก็ไม่เข้าใจ ถ้าเขาไม่ได้อยู่ณจุดจุดนี้เหมือนกันกับคุณ สำหรับ Mindset กำลังใจดีๆ ใน สอง นาทีวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ทุกเช้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ